สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพีระจิตร เอี่ยมโสภณานะคะ ภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล วันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องการดื่มนมเนี่ยส่งผลต่อพวกเรายังไงบ้างนะคะ การดื่มนมเนี่ยก็ไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะคะ ปัจจัยที่จะทำให้เด็กสูงเนี่ยก็จะมีโภชนาการ การออกกำลังกาย แล้วก็การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ เนื่องจากว่าความสูงเนี่ยก็จะต้องใช้การเติบโตของกระดูก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าแคลเซียม โปรตีน วิตามิน D3 ซิงค์ ตัวพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ส่งเสริมความสูงในเด็ก ซึ่งถือว่ามีครบในนม นมเนี่ยเป็นแหล่งอาหารที่มีแคลเซียม โปรตีน วิตามินที่สูงนะคะ ทุกคนทุกบ้านตอนนี้ก็อยากให้ลูกๆเนี่ยเติบโตเต็มศักยภาพในด้านความสูงนะคะ ตอนนี้ที่ WHO เนี่ยก็ปรับแล้วว่าในเด็กโตจนถึงผู้ใหญ่ก็คือเด็กที่วัยที่กำลังจะยืดตัวเนี่ย เขาปรับเป็นแคลเซียม 1,500 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ก็นอกจากอาหาร 3 มื้อก็จะมีการเสริมด้วยนมได้นะคะ ในกลุ่มที่พร่องมันเนยแล้วก็ไม่เติมน้ำตาลเนี่ยถือว่าแก้วหนึ่ง 250 มิลลิลิตรเนี่ยเราจะได้แคลเซียมอยู่ที่ประมาณ 200-250 มิลลิกรัมนะคะ จริงนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราพ้นจากวัยที่เราสามารถกักเก็บแคลเซียมได้เนี่ยร่างกายก็จะเริ่มดึงแคลเซียมออกมาใช้มากขึ้น แล้วก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นในวัยที่สูงอายุนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการดึงแคลเซียมออกมา เราจะต้องเติมกลับเข้าไปนะคะ โดยนมเนี่ยถือว่ามีแคลเซียมที่สูงนะคะ ผู้สูงอายุก็ควรจะทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะคะ พวกปลาที่กินทั้งตัวทั้งกระดูกนะคะ ผักใบเขียวเข้ม การออกกำลังกายเบาๆ ให้มีน้ำหนักลงที่กระดูก การเดิน ยกน้ำหนักเบาๆ อย่างนี้ก็จะช่วยชะลอนะคะ ภาวะกระดูกพรุนในผู้สูงอายุได้ จริงๆอ่ะไม่เกี่ยวกันนะคะ แต่เด็กที่เตี้ยจากการเกิดภาวะทุพโภชนาการ เขาทานไม่ดีมีความแกลนจากโภชนาการเนี่ยก็ย่อมส่งผลต่อสมองอยู่แล้ว หรือว่าภาวะเตี้ยจากพันธุกรรมบางอย่างที่มีผลว่า IQ เขามีปัญหาอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าถามว่าพ่อแม่เขาส่วนสูงคำนวณมาแล้วก็ไม่ได้แบบมีความสูงเฉลี่ยเท่ากับที่เรากำหนดเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีผลต่อสติปัญญา ถ้าเราดูตามแผ่นชาร์ตที่ให้เนี่ยเราก็จะเลือกนมที่2แก้วเนี่ยนะคะเราก็จะได้ละเก็บไว้ประมาณ 150 นะคะมิลลิกรัม แล้วเราก็หาจากอาหาร 3 มื้อของเรานะคะก็จะได้เพียงพอต่อความต้องการต่อวัน ถ้าเด็กที่กำลังอยู่ในช่วงวัยทองของการยืดตัวเนี่ยถ้าเขาได้ตามนี้ร่วมกับออกกำลังกายและนอนหลับเขาก็จะยืดตัวได้เต็มประสิทธิภาพนะคะ ส่วนในผู้ใหญ่กับผู้สูงอายุที่เราจะเริ่มถูกดึงแคลเซียมออกมา ก็จะได้เติมกลับเข้าไปได้อีก เด็กหญิงจะเกิดก่อน 9-11 ปีนะคะ พวกนี้บางทีเนี่ยเติบโตได้ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย8 มิลเลย สนับสนุนให้เขาออกกำลังกายนอนหลับนะคะ แล้วก็มีโภชนาการที่ดี ส่วนเด็กชายเนี่ยก็จะตามมาข้างหลังนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 10-12 ปี พวกนี้เราก็ต้องให้สารอาหารที่ถูกต้อง ส่งเสริมการออกกำลังกายที่ให้ประสิทธิภาพในการยืดตัวมากที่สุดนะ พวกบาส พวกมีการกระโดดยืดแทมโบรีนอย่างเงี้ยนะคะ พวกนี้ก็ว่ายน้ำ พวกนี้ถือว่าเป็นกีฬาที่ส่งเสริมความสูงนะคะ อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ ก็ดื่มนมวันละ 2 แก้วนะคะ เนื่องจากว่าเป็นแหล่งอาหารที่มีโปรตีน แคลเซียม แล้วก็วิตามินต่างๆเนี่ยมากนะคะ ครบถ้วนมีประโยชน์ หาได้ง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยสูงสมวัยนะคะ แล้วก็ในวัยผู้ใหญ่แล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยมีกระดูกและฟันที่แข็งแรงค่ะ